ดีท่านผู้ชมท่านนะวันนี้อยู่เกมของ Iruna อีกแล้วนะอ่าวันนี้ผมก็จะมา เอ่อไม่ได้มาทำอะไรนะยกเว้นบอกว่า เออมีของอีกอย่างหนึ่งนะที่ฟื้นฟูฮิวได้ดีมากๆนะก็คือ drop จากไอ้นี่ นะชื่ออะไรวะ ลิด ดอป ดอปหรือเปล่า เออช่างเถอะโคลอนนะอ่ะ นะก็หาตรงนี้นะผม อ่าจะ drop เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามัน drop เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็คนเริ่มแรกก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ หรือไม่แบบถ้าใครชอบก็ แบบว่ามันรีมัน recharge แต่ได้ได้เยอะนี่ก็คือ ได้มาละลูกไม้ ลูกไม้หวานนะฮะเออ ก็คือมาเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ผมว่า ยุนยุนสีน้ำเงินเอ้ยพูดผิดตั้งนานนะฮะ เออยุนยุนสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่มทีละร้อยใช่ไหม แต่อันเนี้ยลูกไม้หวานเนี่ยนะฮะมันเขียนว่าลูกไม้หวานกินได้เลยทันทีนะฮะกินไป เพิ่มสิบห้าใช่ไหมเออบางคนโอ้ยน้อยแม่งโอ้โหโคตรน้อยเลย นะฮะเดี๋ยวรอสักพักนี้เพิ่มอีกแล้วนะฮะ นี่เพิ่มหนึ่งนาทีนะฮะ ลองเอาหกสิบคูณสิบห้าดูนะว่า ได้เท่าไหร่นะฮะ เออเดี๋ยวขอนับก่อนนะฮะไม่ได้ทดมา เอ่อหกสิบคูณสิบห้าใช่ไหม หกสิบคูณสิบห้า หกสิบ สิบห้า ได้พันกว่าเลยมั้งผมว่านะฮะ เออเลือด ไม่พันก็ โคตรเยอะร้อยกว่าเก้าร้อยเลยได้มั้งนะฮะ เออนะ สำหรับคนที่แบบเนี่ยฟื้นฟูเสร็จแล้วนะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะฮะเออที่มันบอกอยู่ เออก็ดีนะฮะเออดีมากๆเลย อืม อะไรจะดีปานนี้นะฮะ เออเออเออ นะครับคนที่มีเลือด ประมาณนี้ก็สามารถฮิวได้แบบว่าเรื่อยๆนะสำหรับคนที่แบบ ยังไงสู้กับมอนใช่ไหม แล้วมอนแบบตีอ่ะนะก็จะฟื้นฟูได้ เรื่อยๆนะฮะแบบว่าถ้ามันแบบตีไปตีแบบ เนี่ยมันจะมีบางตัวนะฮะจะสู้สูสีกับเราไงก็คือเลือด เลือดแบบจะตีกันไม่ค่อยโดนอ่ะนะเอออะไรประมาณเนี้ยถ้าเราไปใช้ใช่ไหมเราจะไม่มีวันตายนะฮะ เออ เพราะว่า บางตัวใช่ไหมถ้าสู้สูสีเนี่ยมันจะมีบางครั้งที่มันหวดทีเดียวเราตายอ่ะเออนะฮะสำหรับคนที่ยัง แบบเล่นพอชำนาญนะนะฮะเออจะรู้เรื่องนี้ดีนะ อ่าสำหรับคนที่แบบเริ่มเล่นมาแรกๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะสำหรับอันนี้นะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดแชร์เพื่อนดูด้วยนะบ๊ายบายครับ เจ็ดเก้าเมืองไทย